สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมผักไฮโดรโปนิก อันนี้มือใหม่หัดทำนะคะ ต้นกล้า ต้นกล้าเพิ่งจะเอาลง ลองผิดลองถูกก่อน จะโตได้อีกไหมนี่ อันนี้น่าจะเป็นฟินเล่หรือเปล่า นี่ฟินเล่ อันนี้เรดโอ๊คค่ะ อันนี้สลัดอิตาลี อันนี้ลงก่อน อันนี้ลงก่อนนะคะ นี่ ดูรากเขา รากกำลังเดินสวยงามมากเลย จะโตไหม แค่นั้นแหละ นี่ใบนี่เป็นไรนี่ เห็นไหม นี่คืออุปสรรค อันนี้สวยจัง บางต้นก็สวยเนาะ บางต้นก็ไม่โต มีอะไรเข้ามาด้วย อันนี้มุ้งขาว ล้อมรอบด้วยมุ้งขาว ข้างบนก็เป็นสแลนนะคะ ส่วนข้างนี้ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน ไม่มีเวลาลงนะ ต้นกล้าอนุบาลโตหมดแล้ว เนี่ย ถ้าลงก็จะเต็มฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีกล่องค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ได้จุได้ 40 กล่อง ข้างนี้ก็ 40 กล่อง รวมเป็นเฮาส์หนึ่งก็จะได้ 80 กล่องแบบนี้ กล่องหนึ่งก็ปลูกอยู่หกต้น นี่ปลูกได้หกต้น กำลังเขียวงามเลย นี่ บางต้นก็ไม่โต นี่ เอ๊ะ รากเขาก็เดินดีเนาะ แต่ทำไมเนาะ เขาเป็นอะไรไม่รู้นี่ เราต้อง ก็น่าจะมีอะไรสักอย่าง ต้องเก็บออก ไม่สวยเลยเก็บออก นี่เห็นไหมต้นหนึ่ง นี่ บางต้นก็ไม่สวยค่ะทุกคน เป็นไรไม่รู้นี่ มีรอยไหม้ๆด้วย มือใหม่ คนที่เขาไอ้นั่นน่ะ เขาทำให้สวยหมดเลยเนาะ สวยหมดทุกต้นเลย เดี๋ยวเราลองครั้งแรก <coughs> ปลูกในดินก็ได้รด ถ้าเราจะปลูกเยอะ หน้าร้อนนี่ยิ่งจะได้รดเยอะเลย ไม่งั้นสลัดก็จะขม สลัดก็จะเกิดความเครียดปล่อยยางออกมา พอเวลาคนมาชิมมากินแล้วก็จะมีรสขม เราก็เลยลองปลูกในน้ำดู เห็นไหม อันนี้ก็เอาออก อันนี้เอาออก จะเอาอะไรมาแทนเขา เพราะว่ามันต้นไม่โตค่ะ เราก็เลยได้เอาออก จะโตได้อีกไหม เหมือนเราดูทุกวันเนาะ มันก็เดิน มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ ถ้านานๆดูทีก็จะโอเคอยู่ <laughs> เข้ามาชมทุกวันนี่ค่ะ 40 กล่อง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นต้นอนุบาล เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปแทน เอานี้ไปแทน จะได้ไหม ต้นเล็กไป นี่ เอาเรดโอ๊กไปแทนหลุมนี้ ปล่อยให้ว่างไม่ได้ เดี๋ยวตะไคร่น้ำขึ้นมาเขียว นี่ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายมากเลยทุกคน แต่จะได้กินไหมลองดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอนุบาล อนุบาลเล็กๆ นี่ กำลังเริ่มลง นี่ค่ะ อนุบาล อันนี้จะเข้า ป.1 แล้วนี่ นี่ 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 โตแล้วนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ก็กำลังมีราก เห็นไหม รากสวยเลย กำลังเริ่มมีราก สะระแหน่ก็ชอบนะ ไฮโดรนี่ ปลูกง่ายด้วยค่ะ วันนี้พาชมไฮโดรโปนิกค่ะ เดี๋ยวให้ข้างนี้ครบก่อน จะได้สวยเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ